ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่น้อยนะคะ ความฝันของแม่น้อยเพิ่นว่าไหมาก่อนนะคะไหมาก่อนเลข2ตัวนะคะ เพิ่นมั่นใจอาจจะเป็น2ตัวล่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปบ้างเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับแม่น้อยอุดรนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับเขา0330บนนะคะงวดนี้จะเป็นตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า ลูกมาบอก
นนทิยาจะไปวันที่24วันเสาร์ค่ะ
โอเค
เพราะว่าอันน้องอัน
มาทางนี้เด้อมาทางอันลูกนั่นไปหาอันตาสุกบอเคยหาตาสุกบอ
ค่ะแม่ว่าเป็นหยังค่ะ แม่ว่าต้องบอกก็ได้เดี๋ยวมือไปจริงๆเดี๋ยวนนทิยาจะโทรหาอันว่างวันเสาร์เดี๋ยวจะไปบางครั้งช่องลุงเฮงจะไปน้ำแล้วค่ะแม่จะไปหลายช่องค่ะ จะไปซอยแม่เพื่อได้เป็นสะพานบุญให้แม่
ขนขิงแม่ลูกเป็นปุ่มอยู่นี่ลูก
เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ FC เพิ่นก็เบิ่งซื่อๆเพิ่นบ่ทันได้ตาม แต่ว่างวดนี้มีแต่คนว่าให้ตามแม่น้อยอุดรให้แน่ ถ้าเขางวดนี้คิดว่าจะได้ทำบุญกับแม่นะคะ แต่ว่างวดนี้ก็มีแต่นนทิยานั่นล่ะซื้อผู้เดียว
ค่ะ
ก็ทำบุญนำแม่อยู่
แม่เคียงนี่มันตายเลยนี่
ฮะ
โทรศัพท์แม่เคียงเบาอยู่นี่มันตายแม่ลูกมันเฮ็ดยากอยู่นี่
มันตายจังใดหนูคือเว้าได้ยินกับแม่อยู่
เมาอะไรอยู่บอกว่าข้าวหวานมันสิตัดเองมันจังซี่นะจะมาเป็นหยังบุ
มันอยากได้เครื่องใหม่บ่
จ้า
<laughs>
เอาตัวเอาตามตรงเนี่ยเนาะ
อันงวดนี้แม่ฝันไปค่ะ แม่น้อยฝันต้องงวดไป
อาจารย์แม่บอกมาว่า เจ้ารับรองไว้โลดเจ้านั้นได้ตลอดว่าสั่นว่าสามตัวเจ้าก็สิได้เด้อว่าสั่นงวดนี่นะ
สรุปแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยแม่น้อยไปจับลอตเตอรี่ให้เขาเจ้าน่ะเป็น703เลยแม่นบ่ค่ะ เป็นตรงกับวันที่รางวัลที่หนึ่งบ่ค่ะ
สรุปแล้วจับลอตเตอรี่ให้เขามันเป็นอัน มัน203แม่จับนะ
บ่โอ้ยหนูว่ามันหนูได้ยินเป็น703
เจ้าของเขาน่ะเจ้าของที่แม่ไปจับให้น่ะเขาได้ไปดึงเอาเองก็ได้ไปดึง703
อืม
เขาก็บ่ได้เนาะเขาบ่ได้ซื้อใต้ดินน่ะนะ
ค่ะ ถ้ามันตรงเลขหกโตวจังจะได้รางวัลที่หนึ่ง
แม่น
อ๋อเข้าใจแล้วงวดนี้แม่บ่ทันได้ฝันต้องงวดบ่ค่ะ
อันแม่กับฝันอยู่แม่ ฝันเนี่ยอันแม่สิต้องบอกมึงกันเด้อ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ชัดเจนเด้
แม่นใกล้ๆมือแม่จังย้ำอีกที่หนึ่งก็ได้ค่ะ
เออแต่ว่าอันลูกว่าสิมาหาแม่อยู่เดี๋ยวแม่ก็สิอันนั้นให้ใหม่จังซี่น้อยฝันอยู่เมื่อคืนนี่มันน่ะฝันบ่ชัดแหม
ค่ะฝันว่าจังไดเว้าให้ลูกให้หลานฟังนำแหน่
จังว่ามันบ่ชัดจังฝันว่าจังไดแต่ว่าแม่น้อยน่ะมามันสิเป็น มันเป็นไม้จิ้มลงไป แม่ก็จังนั่งอยู่อันแบบว่าโตกินอาหารน่ะนะลูก
ค่ะค่ะ
กูกินข้าวจังซี่นะ
ค่ะ
จ้ามันตกมาได้ใส่ได้จิ้มลงไปคือจังอันเด็กแปดน่ะมันอยู่ทางรุมแหม่ลูก
ค่ะ
เลขแปดมันอยู่ทางรุมบัดนี้ไม้น่ะมันตกลงมามันก็ตกถือเลขแปดน่ะแหม่ซักเกเรเลยแหม่
<laughs> ก็ตีง่ายแท้
เอาไปจังว่านี่ล่ะ
ไม่อันใดแม่ไม่ใหญ่บ่
ไม่มันบ่ใหญ่เลยลูกไม่แค่ไม่จิ้มมีหยังนี่ล่ะแต่ว่าว้ายใครตัวมันบ่ถือตีนกูแต่ว่าลูกก็แนมไปเอ้าเด็กแปดมันคือจิ้มเด็กแปดไว้ว่าซั่นไอ้ว่าน่ะ
เลขแปด
ไม่ ซักเลขแปดเลยแหม่
อืมเลขแปดมาจังใดแม่
จักเลขแปดมันตกอยู่ที่ดินอยู่อันพื้นแบบว่าโตเฮากินข้าวแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
บ้านนี้ เด็กแม่ก็บ่ฮู้ว่าเด็กแปดมาจังไหนแต่ว่าไม้นี่จักมันตกมาแต่ทางไหนตกมันมาแต่ทางเทิงพุ่นน่ะเทิงผาบันทางฟ้าพุ่นน่ะ
อื
แล้วมันตกลงมาแต่ว่าแม่ก็ว่าเอ้า
ม
มันตกมาจังไดเก็บมันถือกูตัวนี้แม่ก็ส่องเบิ่งมันโดดอยู่อัน พื้นแหมมันอยู่พื้นแหมเด็กแปดน่ะมันอยู่พื้นมันซักเด็กแปดอยู่
อืม
มันซักเด็กแปดแหมแต่ว่าแม่ก็บ่ทันได้มั่นใจ
ถ้าให้แม่น้อยตีแม่น้อยเป็นคนฝันแม่น้อยตีเป็นเลขหยังค่ะ
แม่น้อยตีเป็นความฝันว่า เป็น81เป็น18นี่แล้ว
โอ้ยแม่คือตรงใจกับนนทิยาเลยนนทิยาว่าสิเว้าอยู่แม่เว้าก่อน
เออไม่มันจิ้มได้แหมจิ้มเลขแปดเลยแหม
อืม ค่ะ
จิ้มเลขแปดเลยเอามันก็ไปตกใส่เลขแปดเลขแปดมันมาแต่ไสบัดนี้แม่ว่าแม่แนมมันไปเบิ่งรถมันบ่แดงเลขแปดน่ะมันโตแดง
บ่ค่ะ
แต่ว่า ไม่น่ะจิ้มมันไปเสียบเลย
อืม
แต่ว่ามันแม่ก็บ่ทันได้ซัดเนาะแม่ก็เลยบ่ทันอยากปล่อยน่ะนะแต่ว่าแม่ก็เลยบอกให้ฟังนี่ล่ะ
ไม่อันเลขแปดเนี่ยมันอยู่ในหลุมหรืออยู่เป็นอันกระดาษแม่
ไม่เลขแปดนี่มันอยู่พื้นคือกระเบียงเฮานี่นะ
อืมอืมอืม
มันเด็กแปดมันอยู่จังไหนแต่ว่าตัวนี้มันเป็นหยังมันคือกินซักเธอเด้ออยู่
อืมเพิ่นให้ตีเอา
ไม่น่ะมันกินซักเธอเด้ออยู่
เพิ่นให้ตีเอาอืม
เออแต่ว่าแม่กับมันบ่ทันได้ชัดเจนน่ะนะ
ค่ะบ่ทันได้ชัด
ถ้าแม่ แม่น้ำนี่แม่นั่นคิดว่า มันสิเป็นคันบ่181ก็สิเป็น71สินะลูก นี่เท่านี้ล่ะ
อืมแม่บ่ทันมั่นใจแม่ว่าค่ะบ่81กับ71มันบ่ค่ะ
จ้า
แต่ว่า
แม่ว่าท่านไหนมัน
แต่ว่า81นี่81นี่ก็กัน18นำจังซี่บ่ค่ะ
จ้ากันขึ้นกันลงอะนะแต่ว่าแม่ว่านั่นถ้าแม่เว้าคำไหนปากแม่ออกเว้าคำไหนมันตรงเลยเลยลูก
อืม ค่ะ ระหว่าง71กับ81แม่มั่นใจตัวใด
แม่มันได้81แล้ว
อ่า
แม่ก็ได้วางที่ดาแบบแม่ลงไปเอ้าเลขแปดมันมาจังไหนวะแม่วะ
ค่ะ
มาในตื่นขึ้นมาแม่เลยว่าเอาแปดมันสิมาบ่แม่คิดวางสินะ
ค่ะ
มาก็มาเด้อแม่วางสินะ
แม่อันมันอยู่พื้นดินมันสิบ่เป็นลางบ่ค่ะแม่
แม่ก็ แม่ว่ามันลงมันก็สิลงทางล่างเลยแต่ว่ามันเด็กแปดมันแดงแหม
ค่ะ
มันแดง นี่เลขแปดมันแดง
ค่ะ แม่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยบ่
บ่เคยฝันจักเทียแต่ว่าเว้าเรื่องไง อาจารย์แม่ว่าคันจะเว้าคำใดจะมั่นใจตัวใดมันแม่นตัวนั้นเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
อื ม
เจ้ายาอันนี้โลดจะมั่นใจเด้อว่าซั่น
ค่ะ
มั่นใจสิปูเปเลยจะบ่ต้องเว้าไปไกลเพิ่นว่า มันอยู่กับเจ้าเองว่าซั่นว่าอาจารย์ว่าน่ะ
เลข อื มเลขอยู่ในนี่มี18 81กับ71แม่มั่นใจ 81บ่ค่ะ
เออ มั่นใจ8118
อืมมั่นใจ18 81
จ้าแต่ว่าแม่นั่นมักคนใจใหญ่ทุ่มเลยจังซี่นะ
ค่ะคันเลขแม่น้อยๆคืองวดที่ผ่านมางวดนี้แล้วสิทุ่ม งวดที่ผ่านมานนทิยาก็ไปซื้อข้างล่างหลายข้างบนเอาน้อยๆนึง
อืม
ก็สิเฮ็ดบุญนำแม่คือเก่าก็สิบ่ได้เฮ็ดหลายแต่ว่างวดที่มาคันเน้นๆคือหางเดียวคืองวดที่แล้วนั่นก็สิซื้อ
อืม
ก็จั่งสิได้เฮ็ดบุญหลาย
เออแม่ก็ ข้าไปหาอาจารย์แม่ดา
ค่ะ
อาจารย์แม่น่ะมา อันเอิ้นเพิ่น ให้เพิ่นมาเพิ่นก็สิมาอยู่ดอกว่าซั่นนี้อาจารย์แม่น่ะว่า
อ๋อเพิ่นรู้อีกว่าพวกหนูจะไป
แม่นจ้าจ้าจ้าลองเบิ่ง
ค่ะจั่งใดก็
แม่ก็สิ
จะไปวันที่24พุ่นล่ะแม่จั่งสิไปแต่ว่าตอนนี้
อยาก มันลูกมานั่นเอฟซีหยังก่อนในโทรศัพท์น่ะ
ค่ะก็จะตั้ง GPS ไปแต่ว่าสรุปแล้วว่า
ตั้งในเอ
ค่ะสรุปแล้วว่าคลิปนี้แม่น้อยให้ไปเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนคือ1881แม่นบ่ค่ะแม่
จ้าจ้าจ้า
71เนี่ยเป็นตัวรองแม่นบ่ค่ะ
จ้าคันที่จัดให้สามตัวก็ย่าน มันบ่ทันชัดนะลูก
เอาคันแม่คิดว่าจะจัดสามตัวแม่คิดว่าตัวใดแต่เก่าแม่ว่าคันเว้าแล้วมันไปน้ำปาก
ตัวแม่ที่จัดว่า354
354
จ้ะ 354 345นี่ล่ะ
3 354 345 5
จ้ามันยังบ่ทันชัดนะแม่บอกตรงๆเลยว่าแม่บ่ทันชัดอยู่แต่ว่าแม่ก็บอกไว้ก่อนแม่มั่นใจตัวนี่ละตัวเลขอันไม้มันสักลงมาถือนี่ละ
ค่ะ
แม่มั่นใจ
สรุปว่า3ตัวนี่บ่ทันมั่นใจแต่ว่ามั่นใจตัว8118หลายก็มันบ่ค่ะ
แม่น สิว่าเรียนว่าแม่บ่ได้เรียนผู้ใดเด้อนี่มันเห็นอีหลีปลูกมาอีหลี
ค่ะค่ะอันนี้หนูเว้าให้ฟังหนูบ่ได้ว่าแม่เอาอันเลขซุมนี้มาเลือกเรียนการบ้านผู้ใดเด้หนูเว้าให้ฟังซื่อๆอ้าว นนทิยาขอบคุณแม่หลายๆนะคะเด้อที่เว้าความฝันปันลูกปันหลานฟังนะคะขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่น้อยอุดรนะคะ เพิ่นก็ให้มาส่วนมากเพิ่นจะเน้น2ตัวล่างนะคะเพิ่นบ่ทันมั่นใจ3ตัวบนนะคะแต่ว่าเพิ่นก็ยืนยันว่า วันที่24นนทิยาจะไปหาแม่เพิ่นเราจะย้ำให้ว่าเป็นตัวใดนะคะ ค่ะในคลิปนี้เดี๋ยวนนทิยาจะสรุปให้นะคะ ในคลิปนี้แม่น้อยอุดรนะคะงวดวันที่1ตุลา2565นะคะเลข3 4 5 3 5 4นั่นแม่บ่ทันมั่นใจนะคะแต่ว่าเพิ่นมั่นใจว่าเพิ่นฝันว่าไม้ตกลงมาเสียบอยู่เลข8นะคะ เลข8อยู่พื้นดินนะคะ แม่แล้วก็ว่ามั่นใจเลข8118ล่างนะคะเลข71เพิ่นว่าลดลงนะคะจาก81ลดลงเป็น71เป็นแค่ตัวกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่า ใกล้ๆมือหรือวันที่24นนทิยาจะไปแม่แล้วจะย้ำให้ตัวใดฟันธงให้ตัวใดแท้นะคะนนทิยาก็จะขอจบคลิป แม่น้อยนะคะความฝันของแม่น้อยไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ